สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะในช่องตุ้ยนุ้ยกับตาตั้มนะคะเดี๋ยววันนี้ยุ้ยจะพาไปตามหาขนมอร่อยๆกินนะคะเป็นของโปรดของยุ้ยเองแต่ว่ายุ้ยยังไม่บอกนะว่าขนมมันเป็นอะไร เดี๋ยวเราตาม ยุ้ยไปดูเลยนะคะว่า ยุ้ยจะได้กินหรือเปล่าวันนี้ไปถึง ร้านเขาจะเปิดไหมหรือว่าเขาขายหมดแล้วหรือเปล่าทันไหมเดี๋ยวทุกคนไปดูด้วยกันนะคะไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงแยกคีรีแล้วนะคะ ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้ว จะได้กินไหม จะได้กินไหม แล้วถ้าสมมติร้านมันปิดล่ะ หรือเขาขายหมดแล้ว เราจะไปไหนต่อ
ไปตามทาง
<laughs> ติ๊กตอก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  จะได้กินไหม จะได้กินหรือเปล่า นี่ไงถึงแล้ว ร้านข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ เดี๋ยวจะลงไปซื้อนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะน่ากินแค่ไหน แล้วก็เอาสาคูกล่องหนึ่งด้วยค่ะ
ใส่รวมหรือแยกจ๊ะ
รวมไปเลย
หมดเลยนะสามกล่อง
ป้าขายทุกวันปะคะ
จ้ะ จะหยุดตามร้านอ่ะ
แค่เฉพาะวันพระใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ช่วงก่อนหยุดเยอะเหมือนกันเพราะมันเงียบ
มาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกินกันนะ นี่ไงทุกคน น่ากินไหมดูสิ ร้านนี้นะจะบอกว่าข้าวเกรียบปากหม้อเขาเด็ดมากนะคะ ไส้เขาแบบ เขากวนได้พอดีอ่ะ ไม่แข็งไม่เละเกินไปแล้วก็ ไม่ได้มีแต่หัวไชโป๊อ่ะ บางร้านที่เคยซื้อกินนะ มีแต่หัวไชโป๊ซึ่งมันไม่อร่อย มันกัดไม่โดนถั่วเลย แล้วก็ หวานโดดๆอะไรเงี้ย แต่แบบ ร้านนี้นะ ยุ้ยให้5 ดาวเลย
บอกพิกัด
แล้วก็มีน้ำกะทิราด
บอกพิกัดหน่อย
พิกัดนะก็จะอยู่ตรง ร้าน ต้มเลือดหมูระยองที่อยู่ติดกับตลาดไฟฟ้านะคะ ถ้าใครอยู่แถวโซนชลบุรีอะไรเงี้ยก็น่าจะรู้จักดี อันนี้เวลาถ้ายุ้ยได้มากินเนาะก็ ต้องมี2กล่อง ทุกครั้งไป อันนี้1กล่องนี้ราคา30บาทนะคะ แล้วก็มีสาคูด้วยก็ราคา30บาทเหมือนกัน ไหนชิมซิอร่อยไหม ให้ตาตั้มชิมนะคะ
อย่าน้ำลายไหลกันนะครับ
ว้าว โอ้ย
ฟินมากครับ
เขายากอ่ะ กินด้วย
คำที่สองครับ ต้องตอบ
เฮ้ยอร่อย มีผักด้วย
บอกเลย ที่บ้านทำขนมขายครับ ถือว่าอร่อย เจ้านี้อร่อยมาก
ลงทุนขับรถจาก สวนเสือศรีราชา
เพื่อมาซื้อ
<laughs>
ข้าวเกรียบปากหม้อเจ้านี้
ว
นี่
ิ
ของอร่อยของอร่อยครับ
ข้าวเกรียบปากหม้อยั่วๆทุกคน
ฟินเฟอร์ฟินเฟอร์ ของเขามีแบบเขาทำแบบหลายสีนะ
อุ้ยพริกร่วง
ก็คือแบบว่าหลายไส้ครับ นี่
ไม่ใช่หลายสี ไม่ใช่หลายไส้พูดผิด แป้งเขาผสมหลายสี มีใบเตย
จะ
มีกะทิ มีแครอทแล้วก็จะมีสีม่วงอีกอันนึงนะคะ จาก อัญชันเนาะ ดีงาม
ดีงามดีงาม
คุ้มค่ากับการรอคอย
แนะนำร้านนี้นะครับ
ตั้งแต่ หยุดติดโควิด ไม่ใช่ติดโควิดสิ ตั้งแต่
โควิดระบาด
โควิดระบาด
ป้าเขาก็หายไปพักหนึ่งนะ เราก็หายไปพักหนึ่งว่า
เราก็หายจริงๆป้าอาจจะไม่หายแต่เราอะไม่กล้ามา
ไม่กล้าออกมาครับปกติคือ ก็เป็นขาประจำเลย ก็คือเชียวชวนชิมมาเจ้าเนี้ยใครผ่านมาก็ลองแวะมาซื้อนะ
เราต้องชวนชิม
ก็ ไม่ผิดหวังเนาะ โอเคครับ
น่ากินไหมทุกคน ขออภัยในความกล้องสั่น
ค่ะสำหรับวันนี้ยุ้ยกับ พี่ตั้มก็ขอส่งท้ายด้วยการพาทุกคนขับรถเล่นนะคะเลียบชายทะเลนะพาทุกคนไปชมวิวสวยๆกันนะคะ ไปดูวิวเลียบชายทะเล ถนนเลียบชายทะเลนะคะช่วง ตัวเมืองชลนะคะ คือช่วงนี้จะจอดรถไม่ได้เนาะเนื่องจากยังมีมาตรการคุมเข้มเรื่องความปลอดภัยของโรคโควิดนะคะ ก็ได้แต่ขับรถเลียบสะพานไปเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ขอฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ